สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ ออกทำมาหากิน เมื่อเช้าไปตลาดพระมากลับมาสายนี่ก็11 โมงหน่อยๆแล้ว เกือบไม่ทันน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ วิถีชีวิต การหาอยู่หากินในแม่น้ำของลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำก็มาชมวิวนิดๆหน่อยๆให้ดูด้านหลัง แดดมันส่องด้วยมันไม่ค่อยจะ ไอ้นี่เท่าไหร่มันจะฟางตาหน่อย แดดมันจัดเวลาใส่หมวกก็ต้องใส่คลุมๆแต่ ไอ้ที่ปิดนี่มันเสียไปแล้วไม่มีที่ปิดแล้ว ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย ถ้าปิดอย่างเงี้ยมันจะช่วยบังแดดได้เยอะเลย เนี่ยมันจะทำให้ ความที่สว่างจ้ามัน ลดลงเกือบเกินครึ่ง ทำให้มองแล้วสบายตาแต่ถ้าเปิดเนี้ยมันก็มอง อาจจะแสบๆตาหน่อย มาครับมาดูลุงเหน่งตกกุ้งกัน ประเดิมตัวแรกก็ไม่ได้กด ชัตเตอร์เลย เนี่ยเพิ่งจะเจอกุ้งนะเนี่ยตั้งนานแล้ว ตัวแรกตัวสวยซะด้วย สโลแกนตัวสวยซะด้วย หายากอยู่นะไซส์สวยๆอ่ะ ส่วนมากก็เจอแต่พวกกุ้งไข่กุ้ง ที่มันกุ้งนางที่มันออกไข่ไปแล้วตัวเล็กๆเยอะ อันนี้ตัวเล็ก น่าจะเล็ก ไม่เล็กฮะ ตัวสวยอยู่เหมือนกัน แม่มันเพิ่งจะมาดิ้นเนี่ยขึ้นมาเบาๆนี่ไงโอ้มันเกี่ยวอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวดูดิ โอ้เข้าปากเลยฮะ แต่มันบิดนี่ นี่ตัวสวยๆไซส์เดียวกันเลยเมื่อกี้นี้ มันไม่ดิ้นมันก็เลย เกือบไม่ทันน้ำนี่น้ำใกล้จะหยุดอีกแล้วเนี่ย ไม่ทันน้ำหมายถึงว่า น้ำลงใกล้จะหยุดแล้วมันใกล้จะหยุด จริงๆแล้วอ่ะ คืออ่อนมาก คือไม่ทันแล้ว ถ้าช่วงน้ำลงใกล้จะหยุดมันต้อง ช่วงที่มันยังพอที่จะ เบ็ดนางลอยลงไม่ได้ ถ้าเบ็ดนางลอยลงได้ก็แสดงว่าไม่ทันน้ำ แต่นี่มันยังพอทันอยู่เหมือนกัน แต่มันก็อ่อนมากแล้วเนี่ย เมื่อวานน้ำดีนะ เมื่อวานน้ำ ไหลอ่อนแบบเนี้ย ประมาณ2 ชั่วโมงอะ แต่กุ้งไม่กินเลย <laughs> วันนี้ยังดีนะยังมีกุ้งกิน เมื่อวานกุ้งจะไปกินก็นู่นน้ำไหลกลับน้ำขึ้นอ่ะ รอตั้งแต่น้ำลงนะ จนน้ำหยุดนิ่งจนน้ำไหลขึ้น กุ้งถึงจะกิน เนี่ยตรงนี้เจอหลุมพอดีเลยเนี่ย สงสัยจะเจอหลุมพอดีเลยเนี่ย4 ตัวติดๆเลยอันนี้เกี่ยวหนวด เกี่ยวไอ้ขี้เป็นแบนมันอะ ไอ้ตัวนี้สวยกับเพื่อนเลย อุ๊ย ไม่ปล่อยซะด้วยนะ จะเลือดเลยมั้ง เลือดเลย วันไหนไม่โดนกุ้งหนีบเจ็บๆก็นอนไม่หลับ มัน ใส่ถุงมือหน่อย ซื้อมาทิ้งไว้เป็นปีเลยไม่ได้ใช้ มาแล้ว ตัวสวยจะด้วย ไอ้เหลือง มีเหลืองไซส์นี้เป็นชุดเลยนี่ มีแต่ไซส์นี้เลย ต้องยกนิ่มๆ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ตัวเมีย ใช้ได้อยู่ อย่างนี้3 ตัวขีด แม่เฮ้ย ใหญ่เหลือเกิน ปั่นแรงไม่ได้เดี๋ยวฉีก นี่แน่ เห็นไหม ปั่นแรงไม่ได้เดี๋ยวฉีก จะไม่ได้เห็น แหว่งน้องแนงน้องแนงเคยได้เล็กกว่านี้อีกเท่านึงนะ ประมาณใหญ่กว่ากุ้งฝอยน้อยนึง มาแล้วมาแล้ว แมว ใช้ได้อยู่ นี่แน่ ตกยากตกเย็นนักใช่ไหม จึ๊บนี่สายสวยซะด้วยอ้าวไปหนีบทำไมนั่นล่ะ นี่ โดนโคนหนวด นี่สายสวยงาม ไอ้เหลือง ไอ้กำเทียน อยู่ไหมอยู่ไหม กินย้อนน้ำนี่มันลากย้อนขึ้นมาทางเรือนี่ สวย ติดหนวดอีกแล้ว ข้างในหยุดแล้วนะน้ำ ข้างนอกยังไม่หยุดเลย มาอีกแล้ว สวยงาม โอ้ยติดหนวดดีไม่ดึงแรงนะ ดึงแรงถ้าฉีกขาดก็อดอีก ตัวสวยซะด้วย หนีบติดเลย ใส่ถุงมือมันหนีบถุงมือมันไม่ปล่อยเลย หนีบติดเลย หนีบแล้ว รู้สึกมันยังไงไม่รู้นะ กุ้งมันจับเหยื่อแปลกๆจับเหยื่อแบบลอยตัวนี่มันก็กินนะ โอ้ยกุ้งมันนิ่มเอง เบ็ดเกี่ยวจนได้ ตกลงล่างแล้ว กุ้งมันนิ่ม ถึงได้ไม่ค่อยกินอะไรสักเท่าไหร่อ่ะ นี่ ตัวนี้ตัวสวยซะด้วยดิ นี่ กินเต็มปากเต็มคำเลยนี่ ตัวนี้งาม ไม่ได้กดชัตเตอร์อีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวสวยซะด้วย ไปลากไปคันนู้นมาด้วย สวยงาม โอ้โหตกน้ำ ครับตอนนี้ก็มาดูตกจิงหลิวหรือนางลอยบ้าง นี่เป็น <laughs> อยู่เฉยเลย เรือมันหมุน ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆ ทีแรกๆได้ตัวสวยนี่เลยพอน้ำจะไหลกลับมันได้แต่ตัวเล็ก อ๋อแต่ก็ได้ไซส์อยู่ อ๋อมันเกี่ยวหนวดขึ้นมา ฝนใกล้จะหายแล้ว หนีไม่ทัน เปียก ตก